อาหารที่อยู่ตรงหน้าก็คืออาหารซีฟู้ดซึ่งเป็นของโปรดของหน่อยเอง หน่อยจะชอบกินอาหารซีฟู้ดพวกนี้มากค่ะ แล้วก็ชาบูหมูกระทะนะคะ ก็คือไม่เคยขาดสาย แล้วหลายๆคนก็แบบ ทำไมกินเก่งขนาดนี้เราไม่อ้วน เราขายของกันเลยดีกว่า ถามว่า กินเก่งขนาดนี้โซเดียมเยอะขนาดนี้ไขมันแป้งเยอะขนาดนี้ที่กินในแต่ละวันน่ะทำไมถึงไม่อ้วน เพราะว่าเรามีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยตัวเดียวกับพี่เอสุภชัย แล้วก็พี่อ้ำพัชราภาเลยทุกคน ทุกคนเห็นพี่เอสุภชัยไหมคะ จากแบบ เอวสามสิบ เอวสี่สิบสองหรอ หรือเอวสามสิบปลายๆจำไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้พี่เอเหลือเอวยี่สิบเจ็ดแล้ว ตัวหน่อยเองก็เช่นกัน หน่อยเป็นคุณแม่ลูกสามที่เอวสามสิบสามนะคะ ตอนตอนนี้ก็เอวประมาณยี่สิบหกค่ะ แต่หน่อยก็ไม่ไม่อดอาหารเลยค่ะ ก็กินทุกอย่างตามที่ตัวเองชอบ อย่างเช่นซีฟู้ดนะคะ ถ้าเราทานบ่อยๆเนี่ยแน่นอนค่ะบวม เพราะว่าในน้ำจิ้มมีทั้งผงชูรสเครื่องปรุงต่างๆนะคะ จะทำให้เราตัวบวมบวมน้ำไหนจะไขมันไหนจะแป้งคือบวมไปใหญ่เลย แต่นี่เลยค่ะทุกคนเรามีเพอร์พีชนะคะ ที่พี่อ้ำพัชราภาเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็ทำให้พี่เอสุภชัยแปลงร่างได้ถึงทุกวันนี้นะคะ อยากจะแนะนำทุกคนเลยสำหรับคนที่เป็นสายกินเหมือนเรานะคะ ถ้าอยากจะดูแลรูปร่างตลอดไปนะคะ ก็เพอร์พีชหนึ่งซองก่อนนอนค่ะ